ฮัลโหล วันนี้มาพบกับพี่ debbie กับรายการแกะกล่องรีวิวบาร์บี้กันอีกเช่นเคย สำหรับวันนี้พี่ debbie จะมาแกะกล่องตุ๊กตาบาร์บี้ในชุด Life in the Dream House ซึ่งคราวนี้มาเป็นแพ็คคู่เลยนะ นั่นก็คือบาร์บี้แล้วก็มิชนั่นเอง สำหรับบาร์บี้แพ็คคู่นี้ก็ถอดแบบมาจากซีรีส์เป๊ะๆเลย โดยชุดที่ทั้งสองคนใส่จะเป็นชุดใหม่ ที่สองคนจะใส่กันในซีซั่นหลังๆนะ บาร์บี้แล้วก็มิชเป็นตัวละครที่เป็นเพื่อนรักกันมานานมาก เรียกได้ว่าแทบจะเป็นเพื่อนรักกันมาตั้งแต่ตุ๊กตาบาร์บี้นี้ถือกำเนิดมาเลยล่ะ เพราะว่าย้อนไปเมื่อสมัยช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาร์บี้ถูกผลิตขึ้นมา ตามมาด้วยเคนแล้วก็มิชนี่เอง โดยในซีรีส์นี้เป็นการนำมิชกลับมาจากสมัยก่อนนู่นเลยนะ แล้วก็มิชก็กลับมาตอนแรกเนี่ยก็เป็นเพียงตัวละครขาวดำในเรื่อง แล้วก็เพื่อนๆถึงจะค่อยมาแต่งแต้มสีมิชให้กลายเป็นสาวที่ทันสมัยมากขึ้น แต่ภายในใจของมิชเนี่ยก็ยังเป็นมิชคนเดิมเหมือนในสมัยก่อนเลย เธอก็เลยจะออกเป็นคนที่เฉยๆแล้วก็ล้าสมัยไปบ้างนิดนึงนะ เฮ้ เรามาดูข้างหลังกล่องกันเลยดีกว่า เขาบอกว่าบาร์บี้กับมิชเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กเลยนะ โตขึ้นมาด้วยกันตั้งแต่ที่วิลโลวิสคอนซินนู่นเนี่ยแล้วก็ทั้งสองคนก็มีความชอบที่เหมือนกัน นั่นก็คือช้อปปิ้งเราก็ชอบนะ ใครๆก็ชอบใช่ไหมใช่ไหม <laughs> เอาละแกะกล่องกันเลยแกะกล่องกันเลย มาดูที่บาร์บี้กันก่อน สีผมของบาร์บี้จะเป็นสีบลอนด์ในลุคนี้ผมของบาร์บี้จะค่อนข้างสั้นนะ แล้วก็มัดไว้เป็นทรงหางม้า มีขนตาวิ้งวิ้งเช่นเคย บาร์บี้สวมชุดเดรส สีชมพูเข้ม แล้วก็ที่สะดุดตามากๆ กับบาร์บี้ตัวนี้ก็คือ โหสร้อยคอสีขาวดูอลังการมากๆ เขียนคำว่าบาร์บี้ด้วยนะ โอ้เก๋อะเก๋อะส่วนกระโปรงก็เป็นสีขาวสลับชมพู แล้วก็มี glitter ประดับวิ้งวิ้งแล้วก็ที่ข้อมือก็มีกำไลสีเงินด้วยกำไลสีเงินดูสวยไฮโซจัง เอ๊ะ ดูสิ ที่มือขวาของบาร์บี้นี่ถืออะไรไว้ อ๋อ ถุงช้อปปิ้ง แล้วก็กระเป๋าคลัชสีเงินใบจิ๋วน่ารักจัง ส่วนรองเท้านะคะ หูเป็นส้นสูงสีชมพูเข้มเข้ากับชุดนะ บาร์บี้เนี่ยเขาชอบสีชมพูจริงๆเลยเนาะ ใส่แล้วดูสวยๆอ่ะ อิจฉา เราก็ชอบสีชมพูนะ แต่เราใส่สีชมพูแล้วมันไม่ค่อยขึ้นน่ะ พูดแล้วเศร้า อืม เอาละไปดูที่มิดจ์บ้างดีกว่า มิดจ์มีผมสีส้มแดงนะ แล้วก็มีกระที่ใบหน้า แบบนี้ฝรั่งเขาเรียกว่า ginger หรือว่าอารมณ์แม่สาวผมแดงอะไรประมาณเนี้ย <laughs> มิดจ์มีที่คาดผมเป็นรูปหัวใจสีแดงด้วย สวยๆ มิดจ์มีดวงตาสีฟ้า เช่นเดียวกับบาร์บี้ของเราเลย เรากรีดคนตาสีฟ้า เห็นแล้วละลายเลย มิดจ์ออกจะทำปากจูด้วยนะ เป็น duck face นิดนึงนะ แอบดูเซ็กซี่จังเลย เอ้ชุดของมิดจ์ชุดนี้ก็แอบดูวินเทจนิดนึงนะ โดยเป็นเสื้อแขนกุดสีชมพูออกเป็นสีแดง มีลาย polka dot สีขาว เสื้อคอปกคล้องคอ สีขาว เอ้กระโปรงสีฟ้าลายดอกสวยมากๆ ยิ่งพอใส่กับรองเท้าส้นสูงสีน้ำเงินที่มีดอกไม้สีแดงประดับ ยิ่งดูดีเข้าไปใหญ่เลย สำหรับอ c เซสซอรี่อื่นๆนะ มิดจ์เนี่ยก็จะมีกำไลข้อมือเหมือนกัน เป็นรูปโบสีแดงที่มือขวา ส่วนข้างซ้ายก็จะถือถุงช้อปปิ้งเหมือนกันเลย แล้วก็กระเป๋าคลัชสีแดงลายแว่นตาสีขาวหู สวยเก๋ไม่ธรรมดาเลยเอาละก็จบลงแล้วนะ สำหรับการแกะกล่องคู่เพื่อนซี้จากชุด Barbie Life in a Dream House Barbie และ Midge สำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอจาก channel ของเรา เราใกล้จะแกะกล่องครบกันแล้วนะสำหรับ Collection Life in the Dream House เหลือแค่ Summer อีกตัวเท่านั้นแล้ว ก็ครบแล้ว อ่า อย่าลืมเข้าไปพูดคุยกันได้นะคะ ที่แฟนเพจของเรา แวะมาทักทายกันได้นะ หรือจะแสดงความเห็นว่าชอบตัวละครตัวไหนที่สุดในซีรีส์ Barbie Life in the Dream House กันก็ได้นะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน เจอกันใหม่ part หน้านะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย